นักลงทุนมืออาชีพใช้เวลาแค่ สามสิบ วินาทีในการดูกราฟ ก็จะรู้แนวโน้มหุ้นว่าจะขึ้นหรือจะลงครับ วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆ เข้าใจการอ่านกราฟเบื้องต้นแบบง่ายที่สุด ใช้ได้กับทั้งหุ้น คริปโต ทองคำ แค่ดู สาม อย่างนี้เป็น ก็อ่านตลาดออกได้เลยครับ การอ่านกราฟเบื้องต้นคือทักษะสำคัญที่แม้ไม่ใช่นักเทรดก็ต้องมีนะครับ เพราะจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถรู้แนวโน้มของสินทรัพย์ว่าจะไปทิศทางไหนได้ครับหนึ่งคือแท่งเทียนจะเป็นการแสดงการเคลื่อนไหวของราคาในแต่ละช่วงเวลาครับ แท่งเขียวหมายถึงราคาปิดมากกว่าราคาเปิด หรือราคาขึ้นนั่นเองครับ ส่วนแท่งแดงเนี่ยหมายถึงราคาปิดน้อยกว่าราคาเปิด หรือราคาลงครับ ไส้บนหมายถึงราคาสูงสุด ส่วนไส้ล่างจะหมายถึงราคาที่ต่ำสุดนะครับ สอง เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ moving average หรือ เอ็ม เอ ครับ กราฟลักษณะนี้จะช่วยมองภาพใหญ่ของแนวโน้มครับ เอ็ม เอ ห้าสิบ วันหมายถึงระยะกลาง เอ็ม เอ สองร้อย วันจะเป็นระยะยาวครับ ราคาตัดขึ้นเหนือ เอ็ม เอ หมายถึงแนวโน้มขาขึ้นครับ ส่วนราคาตัดลงต่ำกว่า เอ็ม เอ หมายถึงแนวโน้มขาลงครับ Golden Cross หมายถึง เอ็ม เอ ห้าสิบ ตัดขึ้นเหนือ เอ็ม เอ สองร้อย ถือว่าเป็นสัญญาณบวกครับ ส่วน Death Cross หมายถึง เอ็ม เอ ห้าสิบ ตัดลงใต้ เอ็ม เอ สองร้อย อันนี้เป็นสัญญาณลบครับ สาม ปริมาณการซื้อขายหรือ Volume ครับ เราเอาไว้ดูว่านักลงทุนในตลาดเชื่อแนวโน้มนั้นหรือไม่ครับ ราคาขึ้นบวก Volume สูงขึ้นด้วย แปลว่าตลาดขาขึ้นครับ แต่ถ้าราคาลงบวก Volume สูงเนี่ยจะหมายถึงว่าตลาดกำลังเป็นขาลงครับ สุดท้ายคือ Volume ต่ำแสดงถึงแนวโน้มของตลาดที่ไม่มั่นคงครับ มีโอกาสจะขึ้นหรือจะลงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ พรุ่งนี้เราจะไปวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานหุ้นแบบมือใหม่ครับ เราเจอกันเพราะว่า